ค่ะ 28 สิงหา 2566 ค่ะ จวนจอหม้อไก่นะคะ บอกบุญไว้คือวันที่ 31 สิงหานะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ร่วมบุญสร้างเจดีย์พร้อมกับสร้างแดนนรกสวรรค์เนาะค่ะ ไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ คือวันที่ 31 รอฟังยอดเนาะค่ะ ยอดวัดศาสนุบลวรารามค่ะ ได้ 105723 นะคะ 105723 นะคะ 23 ก็ออกไปเรียบร้อย
แม่นค่ะ
ค่ะ มื้อพอดีมื้อแห่ต้นนะคะ ยามมื้อแลง หรือเพิ่นจะไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อัน 2332 ท้ายมันจั่งซี้ก็ได้
ครับผม
ค่ะ บางเทื่อบางทีเฮาก็สิได้โชคเนาะ ก็สิได้โชคได้ลาภไปนำกัน ก็คือมื้อวันที่ 31 เป็นวัดป่าบ้านมืดนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดอยู่สองสถานที่ช่วงระยะนี้นะคะ ก็บ่ทันมีโชคใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็มีพอได้เฮ็ดได้กินได้ทานนั่นล่ะค่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 ไปเนาะ
ค่ะ
ร่วมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดไป มีน้อยเฮ็ดตามน้อยนะคะ ก็คือเฮาสร้างสะสมบุญไปเรื่อยๆ บ่ได้จ่ายเทื่อเดียวนะคะเด้อ 15 มื้อแม่ครูสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมสร้างนะ ไปร่วมสร้างกับเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ใกล้ๆ ได้ร่วมบุญ อันนี้ขึ้นผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ นางหนูพิน เลิศสุวรรณ นางสาวศิรพัฒน์ เลิศสุวรรณนะคะ ร่วมบุญมานะคะ แล้วก็ทิปแม่ครู 300 แตงโม 300 นาคน้อย 300 ขาเหี้ยน 300 นะคะ แตงโมสาม แล้วก็มีเหี้ยน แล้วก็มีนาคน้อยเป็นเก้า ทอนมาหนึ่ง แบ่งกันคนละสาม ไปก่อนก็ได้ เป็นทางเส้นทอนก็ได้แล้ว ค่ะ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีสายบุญที่เพิ่นร่วมบุญมากับแม่ครูบ่ได้ขาดสายค่ะ สิเป็นทางไกลทางใกล้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้มาก็อยากมาอยู่ดอกแม่ครู พ่อกระเทือนนะ คือมื้อวานนี้ลิตนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นมา มาด้วยใจ เงินก็บ่มีดอกแม่ครูเอ้ย ว่าซั่น ได้ยืมให้เพิ่นค่าน้ำมันรถมา เพิ่นก็มาเฮ็ดต้นนะคะ ต้นน้อยๆ ถวายปู่ ให้ว่าตั้งใจว่าซั่น เพิ่นว่าตั้งใจอยากมาแต่โดนๆ แต่ว่ามันก็คือว่าได้โชคก็ได้เทื่อละเล็กละน้อยจั่งซี้นะคะ ตามทุนตามฮอนเนาะ เพิ่นก็อันนี้คือหมุนแต่ว่า
หลายค่ะ คนซื้อ
อันนี้ผ่านมาทางของเอกของวันเนาะค่ะ เพิ่นก็ร่วมบุญมา
คุณมา
ค่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 ไปนะคะ ผู้ละ 10 บาท 20 บาท บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แล้วก็ให้พิเศษให้แม่ครู 200 แล้วก็ให้วัน 100 แล้วก็เอก 100 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ก้านยาวขาเหี้ยนเนาะค่ะ มีแค่นี้เนาะ
ค่ะ
มีเอก มีวัน อันนี้มีเอกแล้วก็มีว่านแล้วก็มียิ้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะ มีนาคน้อย มีขาเหี้ยน มีขายาวเนาะ คนละ 100 ค่ะ ค่ะ สาธุเด้อค่ะเด้อ ของพ่อวงบ่เนี่ย พ่อวง ค่ะ ภูสัตว์สาย แล้วก็คุณมุทิตา ภูพานานี่แหละ
ค่ะ ทีมงานคุณมัชฌิมา
ทีมงานของนางมัชฌิมา ภูสัตว์สายนะคะเนาะ ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคน เขาเขียนตัวหนังสือน้อยหลายเลยหาบ่เห็น
เป็น 30 กว่าคนค่ะ เขียนบ่สุ
เขียนบ่สุคน เอาบ่เป็นหยัง เอารายชื่อขึ้นให้ปู่แล้วค่ะ เพิ่นก็รับรู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมา ถือว่าเฮาได้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ ได้สร้างเจดีย์ เจดีย์ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลาโดนอยู่ดอกค่ะ เพราะว่านรกก็ใกล้จะแล้ว แต่ว่าก็เป็นปีหน้านะคะ อยู่ดีมีแฮงอาจจะเป็นปีหน้า พอดีแต่งอิหยังเรียบร้อย ลงสีเรียบร้อย ช่วงนี้ก็ฝนตกค่ะ ก็มื้อใดฝนตกเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดได้บ่เต็มที่นะคะ
ครับ
ค่ะ ทางวัดป่าสาสนุบลวรารามเพิ่นก็สร้างศาลาเรียบร้อย แล้วก็หอฉันเนาะค่ะ หอฉันก็เพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะค่ะ มันขาดตกบกพร่องหลายอย่าง เฮาก็ดูแลทางวัดวานำ ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ด้วยใจบริสุทธิ์ที่เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างนั่นแหละค่ะ บัดนี้ก็นิมนต์ปู่ มาอีนางนางน้อง นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีพะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง สักการะกราบไหว้เทพเทวาทุกพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันศีล วันนี้ไม่ใช่วันพระ แต่เป็นวันที่ 28 มืดมือมืดเว้น พรุ่งนี้ก็เป็น 29 มื้อฮือก็เป็น 30 มื้อตึงก็เป็น 31 มื้อบักเงือกนั่นแหละ วันที่ 31 จะไปเรียนแค่ตัวเงินเด้อพ่อว่าซั่น ขอเบิกบุญเด้อพ่อว่าซั่น มาคู่ว่าเนาะ ถ้าไม่มีเงินจะทำยังไง พ่อต้องใส่ต้นเยอะๆ นะ ถ้าใส่หลุดเงินหน่อยนะ อีพ่อมันบ่พอคือพ่อขังว่าซั่น มาคู่ว่าก็คือเด้อ ลูกหลานก็อยากร่วมกินร่วมทานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอีพ่อ เอาเด็ดๆ ไปเรื่อย เด็ดๆ ไปเรื่อย พอมันจะถือคือจะขังเกดีย์ใหญ่ว่าซั่นว่าเรื่อง
ครับปู่ เอาอย่างนี้วันที่ 1 เนาะ เออ วันที่ 1 เด้อ เอาลูกหลานอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเจดีย์ใหญ่เนาะ
จ้ะ
แม่ครูจะไปวางเงินวันที่ 31 จะไปมัดจำค่าถือไว้สัก 70 บาท เอาก็คือผู้ใดอยากร่วมนำก็ร่วมปะ คนละ 70 70 70 นะ เออ ผู้ใดอยากร่วมสร้างเฮ็ดเจดีย์เด้อ แม่ครูจะไปวางเงินวันที่ 31 เออ ไปวางก็วาง 70 ก็ได้ดอก หลายผู้หลายคนออกกัน ใช่ไหม บ่ใช่คือออกช่วยเขาบ่ล่ะ 90 70 มัน
ออกครับ
90 มัน 70 มัน
ครับ
เออ เว้ายากได้ก็ 9 70 บ่ยืม
<laughs>
เว้ายากนะ
9 70
เออ 9 70 อ่ะ
เว้ายากได้ 9 70 เนาะปู่
เออ ให้มันเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วซะไป มันหยุ่งมันยาก ผู้ใดก็ยากนำเงิน คร่าง ข้าง โหยหวน รันจวนจิต <laughs> เออ โหยหวน เออ อยากได้เงินนั่นแหละ อีพ่อคืออ้อนวอนก็ได้ บักเทื่อขาดๆ มื้อวานก็ฮ้องสิโลงสิตาย มันมาขอเด้อขอเบอร์ว่ามื้อละพ่อก็เลยว่า คันอยากได้ก็ไปเอานำแม่ครูซั่นตั๊ว ว่าถึงมาฮ้องอยู่หยังเนาะนู่น เขาสิมายึดรถอีพ่อว่าซั่นว่า ไปรูปคนต้นไม้มันรู้เรื่อง
ครับปู่
เออ พอได้เข้าไปถามมันก็ตื่น พ่อมันว่าพ่อเป็นผีว่าซั่นเรื่อง
ครับ
เออ ไปรูปอยู่ต้นไม้ พ่อก็เลยว่าจ้าเอ๋ เพราะว่าก็คือล่ะ เขาบอกว่าใครเขาก็ตื่น มาหยังล่ะค่ะ โอ้ย ผมทุกข์ยากนะ อยากมาขอโชคขอลาภแค่วันที่ 1 นี่แหละว่าซั่น 1 ใด พ่อก็เลยถาม 1 กันยา ว่าซั่นว่า เดี๋ยวนี้ว่าสิงหา หวังมาขอตะก้อนี่บ่แม่นอีพ่อว่าซั่น เออ มาขอแล้วก็ เออ มาเฮ็ดเพลงให้แม่ครูนำ ว่าซั่นว่าก็คือละเรื่อง
ครับปู่
พ่อละวิโตนชาติมาเรื่องหัวขอดอน หัวขอดขอดนะ ว่าบอกหัวขอดนะนะ
ครับ
เออ เราไปอ้อนวอนว่าซั่น จุดธูปหม่องใดก็บ่ได้เรื่อง
ครับ
พ่อก็คือให้เขารู้ดอกเขามางวดนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นจะวิโตนชาติอยู่เด้อ มาเฮ็ดเพลงให้แม่ครู อีพ่อว่าซั่น อยากฮอดคือดินคืองา ค่ายก็ค่ายว่าซั่น เออ เมื่อจากของถามข้าน้อยได้ว่าซั่นว่าก็คือเรื่องว่าข้าน้อยเด้อ
ครับปู่
หัวขอดอกก็เพิ่นจะวิโตนชาติเนาะ พ่อก็เลยว่าเอาแม่ครูยึดฉลากให้เขาเข้าไปว่าซั่น พ่อบ่ออกจอนำดอก เพราะว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
งวดวันที่ 1 กันยานั่นน่ะ เพราะว่าไปยึดกับให้บักหัวขอดอกค่ะ หรือโกงค่า มันคือเรื่องฮ้อง หรือเพราะว่า ยึดตัวแดงรู้จักบ่
ตัวใดครับปู่
เก้าเกต
97
เออ ก็ได้ยึดเก้าเกตให้บักหัวขอรอนั่นน่ะ พูดถึงว่าเปิดพระเอกหนังนั่นน่ะ พระเอกหมอลำบ่ พระเอกอันฮ้องไว้ไว้เขายึดรถนั่นน่ะ
ดีเจ
เออ ทุกหลายเด้อนั่นน่ะ
จ้า
บักอีหยังก็บ่ฮู้จักดอก
เอส
เออ บักอีหยังบักหัวขอรอนั่นน่ะ มาขอเลขขอเบอร์น่ะ
GPS
เออ ก็ตามหัวมันสิเป็นอีหยังก็คนคือเก่านั่นน่ะ ยือจอกยือเกคนธรรมดามันก็ทุกข์หมดนั่นล่ะ ไปคุกคู่คุณหมอก็ยังทุกข์เว้ย มันก็ผู้เป็นมือ เออ เป็นมือว่าเป็นมือดอก เออ เป็นมือกับพ่อได้อยู่ได้ยืม คันเป็นมือคันบ่ไปพาออกมันหนักเด้อ
ครับปู่
นั่นแหละคนเฮา เป็นมือเป็นชิ้นมีโอกาสได้แก้ตัวนะลูกนะ ขอให้เราคิดดีทำดีปฏิบัติดีบารมีทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น และเวลาทำก็ให้ทำบุญด้วย เวลามีโชคมีลาภ ว่ามันได้โชคได้ลาภคือหายต่อเมื่อเริ่ม
ครับปู่
ไม่ใช่ เราก็ต้องสะสมทางบุญไปเรื่อยๆ มันจะถึงได้ไปเรื่อยๆ ว่ามันได้เราก็เท่าเหตุไม่ใช่ เราต้องทำไปเรื่อยๆ นะลูกนะ เออ บุญมันจะถือได้เกิด เงินมันก็จะถือได้โป่งไปเรื่อยๆ กันทั่ว เออ ให้ว่าเป็นว่าป่วย คันเป็นนิ้วน่ะ ให้พากันไปผ่าออก คันเป็นนิ้วน่ะ ผ่าออกจังไดมันก็บ่ได้ มันจะใช่เขาเท่านั้นแหละ มันก็คือมืด เข้าใจนะ
จ้ะปู่
เขาต้องแก้ให้มันถืกทางเดิม
ครับปู่
บ่มันเป็นนิ้วเป็นชิ้นไปผ่าท้อง มันบ่เซาดอกเด้อ ผ่าท้อง ผ่าเซาเป็นนิ้ว มันบ่เหมือนมันรักษาบ่ถืกวิธี เข้าใจยัง แต่ว่าคันเป็นนิ้วนะเริ่ม เอาเงินไปซื้อให้เซาเป็นก็บ่ได้เด้อ คันบ่ผ่าออก เข้าใจยัง
ใช่ครับปู่
เออ เดี๋ยวมันอยู่ในท้องในไส้เฮา คันเอาไว้ดูมันจับกันเป็นก้อน จากก้อนเล็กๆ น้อยๆ ก็สิเป็นก้อนเท่าภูเขา เข้าใจยัง
ครับปู่
เออ มันก็ไปขวางตับขวางไต มันก็ตาย เช็ดบ่กองดอง คันบ่ผ่าออก รักษาให้มันถืกโรค บ่แม่นว่าเป็นโรคอันนี้ไปรักษาอันนู้นเข้า เออ คือเรื่องคันหัวน่ะเรื่อง
ครับปู่
ไปเกาดากมันเข้าบ่เรื่อง
ครับปู่
มันไปจังซั่นเดี๋ยวมันเกาบ่ถืกหม่อง มันก็บ่เข้าคันเรื่อง
ครับ
เออ คือว่าอกคันเด้อ ถูไหนเกาหัวงอก มันก็บ่เข้าหันเรื่อง มันต้องไปฮู้เขาพุ่น ไปจังซั่น เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันถืกปอง มันจังจะเซา เข้าใจยัง
ครับปู่
ทานคือกัน ทานกับทานให้มันถืกหม่อง ทานบ่ถืกหม่องมันก็สิได้เฮ็ดได้สร้างถืก แม่นบ่ซั่นเด้อ
ครับ
เออ หาแล้วคนไปทานบ่ถืกหม่อง หม่องเขาสร้างบ่ทาน ไปถามเขาว่านี่ เอาเขาทานไปก็คือบ่สร้าง บ่เห็น เห็นตัวของเขาบ่ได้สร้าง แม่นบ่ล่ะ
ครับปู่
เออ เขาสมัครใจอยากให้เขาไป เขาไปใส่ตัว คือมันจูงมือ หม่องเฮ็ดหม่องสร้างก็เฮ็ดเพ้อเวอร์อยู่ บ่มีหูมีตาก็แล้วแต่ แม่นบ่ล่ะเด้อ
ครับปู่
ผู้ใดสิไปบังคับคน บุญกับบุญเจ้าของกรรมกับกรรมเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดมันจังได้กรรมก็ได้บุญเจ้าของสร้างมันก็จังได้ดื้อ เพราะว่าให้ผู้อื่นสร้างแล้วเจ้าของได้มันก็ไปเคาะเมืองบ้านเมืองเมืองเท่านั้นตัว เข้าใจง่าย ก็ให้คือบายดูคุณครูจะมีน้ำหู ครูจบวิศวะคุณยื่นมาว่าธรรมดาเด้อเรื่อง
ครับปู่
เรื่องจบสูงเกิดผู้เรื่องพอน่ะว่ามันขี้กากเรื่อง
ครับ
ว่าได้เป็นขี้กาก ว่ามันตำต่อยด้วยวาสนาหรือพอกระไดมือความรู้สูงรู้เห็นว่ากระไดหูกักไรหรือไรเบิกเป็นรู้ดอกเรื่อง
ครับปู่
ถึงว่าเขาว่าแกกับว่าหลงหนาเรื่องหลังปานนั้นดอก หูกักว่าเขารู้ดอก เขาแต่ว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้เขาคือปู่ตาน่ะมันเขากกมกเค็กเม็กว่ามันเขาก้มให้แกลูกแกหลาน ก้มไปแล้วก็มือว่าจาคักคือ ก้มไปแล้วก็เป็นพริกเป็นเกลือเข้าใจงั้ง
ครับ
ก้มไปแล้วก็เป็นเงินเป็นคำ ก้มไปแล้วก็หูจักทำบุญทำตัว บ่หูจักอีหยังบ่คือบ่เคยได้เว้าว่าเป็นประโยชน์กันน่ะ งอกงอกแงกๆคือหั่น เขาเป็นบ่ฮู้เขาวัดนั่นน่ะ เขาผู้พ่อเขาไปเต้นเหมือนกัน ไหว้บ่ฮู้พระนั่นน่ะ แล้วท่านกลัว การเขาวัดกับเขาบ่คือกัน แม่นบ่จ้ะ
ครับ
พวกนั้นคนเขาไปบ่หมอลำ เขาไปคือเขาไปกินเหล้าว่าซั่น มันมือบุญคือว่าซั่น ไปคือไปเอาบุญว่าซั่น ว่าคือได้เรื่องเครื่องมือไปเอาบุญ
ครับปู่
ไปกินเหล้าเมายา ไปตีกันหัวร้างข้างแตก มันเป็นจังซั่นน่ะ มันก็ได้รับกรรมอยู่บ่เท่าคนเฮานั่นก็ได้ กักมันอีหยังเป็นอีหยัง การทำบุญเพื่อผ้าคือผ้าค่ะ ก็บ่ฮู้จักหยัง คือให้คือข้างก็บ่ฮู้จักพากันเกิดพากันโปด บ่ฮู้จักแก่บ่ฮู้จักโปดก็โอดอยู่หั่นละ แล้วแต่กรรมไผเวรมันนั่นล่ะเนาะ อีนั่นน่ะเนาะ บอกได้แค่นี้ละ ถ้าคือแล้วเขาอยากคือเขาก็คือ ก็คือแล้ว เขาจะไปถามหมอน้ำผู้ใดเลย มันก็ได้คือหัว นางมณีรัตน์ จันทอง นางถวายคนรัก นางนิตยา ตุลาคม นางบานเย็น สุทิพย์ประภา พร้อมกับนายสมศรี นายสมศรี นายไม่ออกชื่อ หรือนางไม่ออกชื่อก็มี
ครับ
แล้วก็นางชุติกร นางมะลิ นางลุง นางลุงดาก็มือถือ ชื่อว่าลุงดา
ลุงดาอย่างไรปู่
จักเอ้ย เขาก็นางลุงดาว ทำไมคือแปลกเด้อนางลุงดาว ว่ามันนางรัตดา
รัตดาที่ปู่
เขียนนางลุงด่า มึงดู มึงดู อีนั่ง อีนั่งก็คอยลุงด่าว่าไง เท่าไรก็ตามมันเขาหูจักคือแบบอ่ะ
ครับปู่
ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานนะลูกนะ คือร่วมบุญมาให้เจริญเจริญทำมาค้าขึ้น เออ ยืมแขนคือกระไดคือเก่านั่นนะ
ครับปู่
พ่อกับแซวนี่คือนั่นนะลูกหลานมันตกบ่สูงคือพ่อ มันตกบ่ขี้ไก่ อดเอาเด้อลูกเด้อ เออ ทุกมื้อเก่าไก่เรียกออกแล้ว หาลางคนเก่าคู่เลย มาเปิดก็ขาดตัวมันก็เลยออกจากโรงเรียน เออ แต่มาสอนไม่รู้ทำค่ะ มันจะพูดถอบตัว เออ คันบอกตัวนึง คันบอก 19 เขาบ่พากันอวยหัวจังเถอะ เออ มันก็ได้ทำค่ะ ถอบตกหมดวัด เปิงหมดเลย
ครับปู่
ถอบตกหมด อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะ นางนุพิน เลิศสุวรรณ แล้วก็นางเช้า ศิรพัฒน์ เลิศสุวรรณ ร่วมบุญมา แล้วก็ให้แม่ครูพ่อมาค่ะ เอาให้จึ๊บให้ตับทั้งทีมงาน ให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีมา อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ มาอีกนะน้อย อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย นางปียนุช ปักกชานัง 89 บาท นางสมพร อาจกล้า 109 บาท เออ นางตุ๊กตู่ นางอังคณา นางทิติยา ร่วมบุญมา เออ ร่วมหมดแล้วเป็น 990 990 เอิ่ม
ครับปู่
990 เอิ่ม
ครับ
อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมานหึงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เออ นั่นแหละ มันใช้ถุงไปมันก็ครบเลยแหละลูก
ครับปู่
อันนี้นางปัท อันอย่างปัทมา ปัทมาพร ทองศรี หรือนายกบ คือนายเขตบอกเออเนาะ เออ ร่วมสร้างเจดีย์ พอใช้ทุ่มสร้างบุญไปแล้วไปขายปลาทูได้หน่อยได้แล้วก็จากหัวมันกับผู้ขายจะเครียดบุญว่าข้างว่าเนาะ เออ นางปัจจรุชาดี นางมงคลชัยศรีรารัตน์นอโท นิตยาโพเงินร่วมบุญสร้างเจดีย์กับองค์ปู่ว่าฉันร่วมกับเพิ่น 109 บาท ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีไม้เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เจริญเจริญ กิจการงานเจริญก้าวหน้า คือยังบ่สมพ่อได้ขายได้เด้อ บักมงคลชัยเอ้ย หัวหยอง มันจมอีหยังอยู่หั่น มันเป็นหยัง หือ
แอร์ห้าง
เออ แอร์ห้าง กูจักว่ามันห้างน่ะ ไปซ่อมให้มันดี
ซ่อมแล้วจะพูดผู้เฒ่าเถื่อ
มันบ่เซา มันช่างบ่ดี ไปเปลี่ยนช่างใหม่ กูจักยัง คันเฮ็ดบ่ดี บัดนี้ทุบรถทิ้งเลย ต้องคือหัวมันดอก กูน่ะคือรถเมล์เหลืองขึ้นมา ให้มือโชคมือลาภหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ที่พ่อก็บอกไปเนาะ คนบ่มีเงินเนาะ ว่าทางสิไปทองจังได๋ เช่นเขาว่า